สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่วง Normoyanawet กับการเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงนะคะ ดวงสัปดาห์นี้เป็นดวงระหว่างวันที่ สามสิบ มิถุนายน ถึง หก กรกฎาคมค่ะ ไพ่ในเรื่องทั่วไปขึ้นสี่เหรียญ คุณใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังนะคะในช่วงนี้ โดยเฉพาะเรื่องการเงิน คุณอาจกำลังมีเป้าหมายบางอย่าง จึงทำการมุ่งมั่นในการเก็บออมเงินเป็นพิเศษค่ะ การเงินเป็นไพ่แปดถ้วย ก็ยังไม่ค่อยพอใจกับรายได้หรือว่ารายรับในช่วงนี้สักเท่าไหร่ อยากจะหารายได้เพิ่ม เพราะว่ารายจ่ายรออยู่เยอะ สถานการณ์บีบให้คุณต้องยอมทำอะไรสักอย่าง เพื่อให้สถานะทางการเงินดีขึ้นค่ะ การงานเป็นไพ่ราชินีถือดาบ ขยันแล้วก็เอาจริงเอาจังกับงานมาก ทำให้ค่อนข้างเครียด ช่วงนี้งานอาจจะเจออุปสรรคปัญหา ทำให้ต้องตัดสินใจ ต้องรับผิดชอบมากขึ้นค่ะ แต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะสามารถผ่านอุปสรรคปัญหาเหล่านี้ไปได้นะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพนั้นเป็นไพ่อัศวินถือถ้วย ส่วนใหญ่แล้วแข็งแรงดี แต่ก็ควรระวังเกี่ยวกับขาส่วนล่าง ข้อเท้า แล้วก็พวกระบบไหลเวียนในร่างกายค่ะ เรื่องความรักสัปดาห์นี้ไพ่หกถ้วย คนโสดมีเกณฑ์ได้กลับมาพูดคุยกับคนรักเก่า หรือว่าพบรักกับเพื่อนเก่า ส่วนคนมีคู่มีแฟนเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขร่วมกัน ดูแลเอาใจใส่กันเป็นอย่างดี อาจได้รับของขวัญหรือของฝากที่ถูกใจด้วยค่ะ